สำหรับทริปสวนสยามที่เราจะไปกันนะครับเราจะใช้พาหนะคันนี้เลยทีเดียวนะครับที่เราจะเดินทางไปสวนสยามนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือ อี วี นั่นเองนะครับตรงนี้ทันสมัยมากนะครับเพื่อนๆลองเข้ามาครับสามารถที่จะปลดล็อกจากสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับมามาใกล้ๆครับมาใกล้ๆผมจะปลดล็อกนะครับ เห็นไหมก็จะได้ยินเสียงปลดล็อกครับผมเสร็จแล้วใช้งานได้เลย นี่ครับผมขึ้นมาบนรถครับ แล้วผมสตาร์ทเครื่องครับเอาเบรกมือลงครับเราจะเริ่มเดินทางนะครับ เชิญครับเชิญครับโอเคเราไปกันเลยนะครับ คือ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับคุณ
เก้าโมงสี่สิบเจ็ด
ครับผมแล้วก็สวนสยามเนี่ยเปิด สิบโมงซึ่งเราก็กะเวลาที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแล้วก็ตอนนี้ครับเรากำลังจะเอารถยนต์ไฟฟ้า อี วี กำลังจะขึ้นทางด่วนนั่นเองเนื่องจากคันนี้เป็นรถยนต์ครับก็สามารถที่จะขึ้นทางด่วนได้นั่นเอง ตอนนี้ก็ความเร็วอยู่ที่ หกสิบหกกิโลเมตรครับ ปกติเวลาที่เขาจะกำหนดความเร็วนะครับเขาจะกำหนดไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรนั่นเองนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นถึงจะวิ่งแม็กซิมัมก็เกินที่เขากำหนดได้อยู่ดีเหมือนกันครับเราก็ต้องควบคุมความเร็ว อันนี้เราก็จะถึงด่านเก็บเงินแล้วครับ นี่ครับจะเตรียมชำระเงินครับเราเปิดกระจกอันนี้ที่เก็บเงินเรียบร้อย อยู่ที่ห้าแสน จากนี้นะครับเพื่อนๆใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
ไฟฟ้าเหรอคะ อ๋อ
ไปครับ นี่ครับก็เรียบร้อยก็เดี๋ยวเรายิงยาวครับเดี๋ยวเราไปถึงที่ฝั่งโน้นเลยก็แล้วกันนะครับอันนี้มารีวิวว่าสามารถขึ้นทางด่วนได้แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทักทันทีเลยนะครับว่าคันนี้แบบเป็นรถไฟฟ้าราคาเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น ครับจริงๆ ห้าแสนเก้าหมื่น ครับแต่ว่ามันจะมีโปรลดแสนหนึ่งเหลือ สี่แสนเก้าหมื่น นั่นเอง เอาละครับตอนนี้เราก็ถึงที่สวนสยามแล้วนะครับนี่ครับรถ อี วี ก็ถึงที่แล้วนี่ครับก็จะเป็นสวนสยามนะครับเพื่อนๆลองชม นี่ครับเป็นจุด จอดรถของสวนสยามแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจอดรถก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศข้างในเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราถึงที่สวนสยามแล้วนะครับนี่คือสมาชิกของเราครับนี่ครับเรากำลังจะไปรับบัตรนะครับซื้อบัตรแบบออนไลน์เลยไปทางนี้ครับเป็นห้อง Member and Group เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ นี่ครับเราได้แล้วครับสามใบนี่หน้าบัตรเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะแจกแจกเราเข้ากันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกับบรรยากาศด้านในครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดอ่ะ นี่ครับโอ้โห บรรยากาศชิลๆครับคุณ นี่ครับเรากำลังขึ้นที่สูงครับ โอ้โห นี่ครับบรรยากาศโอ้โห สุดยอดอ่ะ ดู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 บรรยากาศข้างล่างผมสะเทือน ไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห มาแล้ว ผมก็ต้องเก็บแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ผมเก็บกล้องไว้เท่านี้แล้วก็แล้วกันนะครับคุณ
แนะนำนะคะว่าถ้าใครอยากเล่นอันนี้ก็มันเล่นท้ายๆเพราะว่ามันจะมีความละอองน้ำอยู่
หิวน้ำเลย
เมื่อกี้ตอนที่กำลังจะขึ้นไปนะคะกำลังไต่ระดับน้ำอยู่ขนส่งนะเคอรี่โทรมาส่งของโทรมาผิดเวลามากเลยนะอ่า
เปียกค่ะ หน่อยๆ แต่ก็สนุก
แล้วเราจะเล่นอะไรต่อครับ
ไม่รู้ค่ะ
ดูสภาพตัวแทนของเรานะคะสองท่าน ออกมาแล้วนะคะ
ครับอัปเดตสถานการณ์ครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ เพิ่งเล่นไปสามอย่างค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีเรือ
เป็นเรือนะครับมันเป็นเรือสิงโตมันจะออกมาจากปากอะครับ
ล่องซุงอะไรล่องแก่ง
ใช่มันจะเป็นแบบเรือซุงโอ้โหแบบลงมาแบบคนนี้ครับกรี๊ดเลย
อยู่นิ่งๆก็กรีดละ
กรี๊ดตอนขึ้นนะครับคุณเล่นอะไรต่อนะครับ
หอคอยเหรอ เรียกว่าอะไรอะ
หอคอยครับที่มันสูงสูงดิ่ง
นั่นน่ะซูมไปข้าง
ใช่นู่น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 
สองอันเนี้ย
อือหือ
วูบว่าบ
คนนี้เลยครับกรี๊ดเลย
ตอนนี้กรีดไม่ทัน อย่างที่สามวันนั้นน่ะ
ครับ
หมุนๆนะคะ
นู่นเราเล่นในหมุนหมุนนู่นครับ สุดยอดมาก
คือเครื่องผสมอาหาร
ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปเข้าบ้านผีสิง
เราว่าคุณถอดแมสอ่ะ
บ้างแล้วครับ
มันไม่เหมาะสมเพราะว่าในการเผยแพร่ภาพสู่สาธารณชน
พูดไปแล้วตั้งเท่าไหร่
เราก็จะไปแบบผ่อนคลายต่อ
จริง พักเบรกก่อนค่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
เล่นกันสองคนนะคะ มีกันแค่สองคน ทั้งขบวน มีกันอยู่สองคนนะฮะ
เป็นไงบ้างครับจากการละเล่นอันนั้นเรียกว่าอะไรนะ
การละเล่นเลยอะวอเทควอเทค
เออเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเล่นเสร็จคนนี้ไงกรี๊ดเลยถูกไหมครับ
อยากดูว่า
คุณบิวอ่ะ
เล่นสองคนกรี๊ดดังขนาดไหนไปดูในคลิปได้นะดูใน insert ได้นะ
คนละโทน
จะมีสองแบบนะให้เลือกสองแบบเลือกฟังสองแบบ
เจอแล้วบ้านผีสิงเนี่ย
เฮ
ขอ้ซอฟๆบ้าง
โอ้เข้าบ้านผีสิงดีกว่าครับ
ฮะ
หอคอยชมวิว
จ้ะ อันนี้เรามาพักค่ะเราเรา hardcore มาสี่อย่างแล้วค่ะ
นี่นี่ที่เราเล่นอันแรกนี่มีหัวเสือกับหัวสิงอันนี้เสือนะไม่ใช่หมีนะบางคนสับสนนะระหว่างเสือพ่นไฟกับหมีพ่นไฟนะ
<laughs> ชานมเหรอ นี่เรียกว่าวอเทค
กรีดกันสองคนนะคะ นี่ นี่ก็ตีลังกา
อันนี้ผมว่าสนุกสุด
จริงๆอันเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อให้คุยธุรกิจกัน เออน่าจะสนุก
โน่นโน่นโน่นดูดูดูมีม้าด้วย
นี่ม้านิลมังกรนะฮะสีดำ นี่ม้ายูนิคอร์นนะคะสีชมพู มีม้านำขบวนมากมายนะฮะ